วันนี้เรามาดูใจกันไหมล่ะ ว่าใจของใคร จะสู้ประกัน แต่ใจหมาละกัดยับเยินเลยนะ นี่การฝึกดูใจเราเนี่ย ถ้าจะบอกว่าประโยชน์มีมากไหมก็จะบอกว่าประโยชน์โดยตรงกับการปฏิบัติเพื่อได้มรรคได้ผลเลยล่ะ การฝึกจิตใจของเราก็เพื่อจะเข้าไปถึงสิ่งที่อยู่ภายในใจของเรา จริงๆที่เธอทุกคนเคยได้ยินได้ฟังมาก็คือว่า จิตดั้งเดิมของเราก็มีสภาพประภัสสร ไอ้คำว่าประภัสสรเนี่ยคือมันสะอาดบริสุทธิ์ มันยังไม่มีมลทินอะไร เขาจึงอุปมาเปรียบเทียบเหมือนกับเด็กแรกเกิดใหม่ๆซึ่งไม่มีสิ่งใดไปเปิดเปื้อนสร้างความมลทินให้กับจิตใจของเธอ แต่เมื่อนานไปนานไปเมื่อตาของเธอเริ่มเห็น เธอเริ่มสัมผัสแต่ต้องในสิ่งที่เธอเห็น เธอเกิดความอยาก พอความอยากมันเข้าครอบงำในจิตใจของเธอ จิตของเธอก็เริ่มมีมลทิน สิ่งที่มันเป็นภายในใจของเราที่มันเกิดขึ้นจากภายหลังเนี่ย เราเห็นก็ดี ไม่เห็นก็ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงในใจของเราตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าเธอจะกำหนดเห็นมันได้อาศัยความมีความที่ได้มีความเป็นทิพย์อย่างเราฝึกการใช้องค์แก้วมาเป็นกสิณ เราเจริญนิมิต อาศัยองค์แก้วภาวนาของเธอไป เธอก็จะอุปมาเปรียบเทียบว่าถ้าหากองค์แก้วในเหมือนจิตของเธอที่เป็นพระภัสสร ก็ เป็นไปได้ในในลักษณะของการเปรียบอุปมาอุปไมย ในเมื่อแก้วของเธอหรือว่า มีสภาพเหมือนกับจิตของเธอที่เป็นพระภัสสรเราเห็นแล้วเราจึงรู้สึกว่ามันสบายใจ มันไม่มีความวุ่นวาย มันไม่มีเรื่องดิ้นรนกระสับกระส่าย แต่เวลาเรามองใจของเราในปัจจุบันเนี่ยที่มันไม่ได้เป็นพระภัสสรทั้งหมด มันมีกับมีความอยากปะปนมากมาย มีความยึดถือในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดี ยึดถือในสิ่งที่ตัวเองว่าอันนั้นเป็นของที่นำมาถึงความสุขที่เราอยากได้ ยึดถือว่าสิ่งนี้เราไม่ชอบเราไม่อยากพบไม่อยากเห็น เราอยากจะหนีมันไปให้พ้น ในใจของเธอที่มันมีสภาพอย่างที่ดิ้นรนไม่ไม่มีวันสงบได้เลยเนี่ยมันไม่สามารถเอามันออกไปได้ ถึงกล่าวว่ารู้ก็ดีไม่รู้ก็ได้ เพราะสิ่งที่รู้ก็เพื่ออะไรก็เพื่อให้ทราบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของเธอเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นเป็นสารนอกจากว่ามันเห็นอะไรมันก็คิดไปอย่างนั้น มันเจออะไรมันก็คิดไปตามนั้นถ้าหากมันไม่เห็นไม่เจอล่ะ จิตใจของเธอจะทำอะไรไหม มันก็คงจะสงบถูกไหมล่ะ เอาแค่เธอนั่งอยู่ตรงนี้ เธอก็อย่างมากก็เห็นพระ เห็นคนทั้งหลายที่กำลังตั้งใจฟัง และเราก็ไม่ได้เห็นสิ่งอื่นใดที่มากไปกว่าที่เธอเห็นตอนนี้ ถามว่าการเห็นอย่างเนี้ยมันทำให้เสียจิตของเธอฟุ้งซ่านวุ่นวายกระสับกระส่ายมีไหม ไม่มี เพราะไม่มีเรื่องอะไรที่เธอเห็นแล้วเกิดความอยากเลย เธอมองไปเถอะ ตราบใดที่ตาเธอเห็น ตราบใดที่หูเธอได้ยิน หรือตราบใดที่ใจของเธอจำเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในใจของเธอมันก็เป็นไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดวันหย่อน ถูกไหม ถ้าเมื่อไรที่เธอไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งที่จิตมันชอบหรือมันไม่ชอบ เหมือนกับเธอจับองค์แก้วเนี่ย มันไม่มีเรื่องที่ชอบหรือไม่ชอบในใจของเธอหรอกเพราะว่ามองแล้วมันสงบ มันใสสะอาดบริสุทธิ์ เวลาเรามองไปเราจะรู้สึกว่าจิตเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย มันอยู่ของมันนิ่งๆก็ได้ มองดูเฉยๆไม่ต้องภาวนามันก็นิ่ง นึกมันขึ้นมาแล้วเห็นสิ่งที่เป็นเนื้อขององค์แก้วไม่ก็ไม่มีอะไรนอกจากมันใสเฉยๆมันก็นิ่ง ไอ้ความสงบนิ่งเนี่ยมันไม่ต้องหาเหตุหาผลอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่มีเรื่องที่ตามันเห็นแล้วเกิดความทะเยอทะยาน พูดง่ายๆว่าเห็นอ่ะมันไม่มีเรื่องที่เราต้องเห็นแล้วต้องคิด เรื่องที่ได้ยินแล้วเราต้องคิดมันไม่ปรากฏมี เวลาเจริญพระกรรมฐานใหม่ๆเขาจึงต้องไปหาที่ วิเวก ที่ที่กายมันอยู่ในที่ที่มันวิเวกคือไม่มีเสียงไม่มีเรื่องรบกวนไม่มีสิ่งที่มารบกวนจิตใจของเธอที่สร้างความรำคาญเวลาหูเธอได้ยิน แล้วก็ไม่มีตาที่เธอมองไปแล้วแล้วมันจะเกิดความคิดอยากจะเกิดความอยากดิ้นรนอะไร คนที่เขาฝึกสมาธิเนี่ย เขาจึงจำเป็นจะต้องอาศัยนิมิตบ้าง เพื่อเอานิมิตเนี่ยเป็นที่ตัดรอนสิ่งที่เป็นความทะเยอทะยานของจิตออกไปเสีย บางคนจึงใช้สีบ้าง สีแดงบ้างสีเขียวบ้างอย่างใบมงใบไม้เนี่ยมองแล้วมันก็สงบ มันไม่เป็นสีชวนให้เกิดความสว่างอะไรเลย หรือว่าสีขาวล้วนๆมองแล้วมันก็สงบบางคนชอบสีขาวอย่างนี้เป็นต้นนะ นั้นการที่เขาจับเอาสีก็ดีหรือเอาแสงสว่างก็ดีอย่างที่เราเห็นแสงสว่างของ แสงจากที่มันกระทบเป็นประกายอย่างนี้ก็ดีหรือแม้องค์แก้วที่มันก็มีความเป็นประกายในตัวขององค์แก้วก็มี สิ่งเหล่านี้มันจึงทำให้คนที่เขาเอามาเป็นนิมิตเนี่ยมันจึงห่าง ห่างอะไรห่างที่ใจไปมีเรื่องมากวนภายใน ถ้าเราจดใจจ่ออยู่กับสิ่งนี้มากเข้าบ่อยๆเข้า เรื่องที่จะเข้ามากวนในใจของเธอมันก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ถูกไหมล่ะเมื่อเธอทิ้งนิมิตมันก็มา พอเธอปรากฏนิมิตมันก็ไม่มา นี่คือการฝึกสมาธิเบื้องต้นเขา แต่ละคนก็จะมีนิมิตที่ปรากฏเพื่อเอามาคิดเห็นในสิ่งที่ไม่ต้องกระทบใจให้มันเกิดอะไรปรุงแต่งขึ้นมาเขาก็ใช้อะไรก็ได้น้ำก็ได้อากาศก็ได้ สารพัดที่ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ ตรัสและสั่งสอนเราไว้ บอกแนะนำทางในเรื่องของวิสุทธิมรรคว่าถ้าเธอเป็นคนที่มีจิตใจแบบนี้เธอจงกำหนดอย่างนี้เธอจงกำหนดอย่างนั้น อย่างนี้เธอก็พอจะศึกษากันได้แต่เราจะไม่พูดเรื่องตำรา แท้จริงนะจิตของเรามันไม่วุ่นวายหรอกนะ แต่เมื่อมันมีการผัสสะรับรู้ในสิ่งต่างๆเพิ่มมากเท่าไหร่ความวุ่นวายมันก็มากเท่านั้นจริงไหมล่ะ จริงๆจิตเรามันไม่มีไม่มีอะไรที่รบกวนเธอเลยนะ เพียงแต่เรื่องทั้งหลายทั้งปวงที่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราไปเก็บเกี่ยวรับรู้มันมาเนี่ย มันคือการสะสม สิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งที่เป็นความทรมานจิตใจของเราเอง นั้นในใจของเธอมันจะมีอะไร มีเรื่องที่ไร้สาระ มีเรื่องที่ถูกปรุงแต่งไปก็เรื่องที่มันไม่มีมาก่อนหน้านี้เลย นั้นเวลาเขาฝึกเจโตปริยญาณ มันมีฝึกกันได้หลายแบบ ถ้าฝึกดูสีของจิตเขาก็ต้องจับนิมิต องค์แก้วเนี่ยให้สว่างเป็นผลึก แล้วก็มององค์แก้วนี่แหละจนจิตของของเราเนี่ยมันนิ่งสงบไม่มีอะไรเข้ามารบกวนใจเราดีแล้ว หลังจากนั้นก็ เปลี่ยนองค์แก้วเป็นดวงจิตของเรา แล้วเราก็รู้ว่าจิตเวลาเนี้ยมันสีอะไร เราก็เห็นดวงจิตของเราเป็นสีขึ้นมา มันไม่เป็นสีแบบดวงแก้ว แต่มันจะเป็นสีที่มีมีสิ่งที่มันหมกมุ่นอยู่ในใจของเธอเนี่ยเยอะแยะอยู่ในนั้นน่ะ ถ้าโลภมากก็สีหนึ่งถ้าโกรธมากก็สีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นั้นความแปรปรวนเปลี่ยนไปที่มันเป็นสีของจิต มันก็เป็นสีที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาจากตัวภายในจิตของเธอใช่ไหมล่ะ ถ้าเธออยากดิ้นรนมากๆเข้าจิตใจของเธอมันก็มืดมนกระสับกระส่าย ร้อนเหมือนดังไฟ ดวงจิตสีมันจะสะอาดสะอ้านสวยสดงดงามเป็นไปได้ไหมล่ะไม่ได้ นั้นไอ้สีของจิตเนี่ยเขาดูเพื่ออะไรดูเพื่อจะรู้ตัวเองว่าตอนนี้เราไม่ดีแล้วนะ เราต้องกำจัด แล้วอย่าให้สีของจิตเราเป็นแบบนี้นะอย่าให้มันมัวหมองอย่าให้มันคล้ำอย่าให้มันดำอย่าให้มันเป็นสีอื่นนอกจากสีสะอาดบริสุทธิ์อย่างน้อยก็มันคล้ายกับองค์แก้วของเรา แต่การที่จะทำให้เหมือนองค์แก้วของเราจิตมันจะต้องไม่มีอะไรรบกวนถูกไหมล่ะ เออถ้าเธอสีของจิตของเธอเหมือนกับองค์แก้วและสว่างขึ้นมาเหมือนกับดวงแก้วเนี่ย นั่นคือสีของจิตผู้ทรงฌานที่เป็นโลกียฌาน คือคนที่ทรงอยู่ในอารมณ์ที่สงบ ไม่มีเรื่องที่ปรุงแต่งคุ้นคิดตัณหาใดๆไม่สามารถก้าวเข้าไปในจิตใจได้เพราะมันไม่มีอะไรเข้าไปเห็น ไม่มีอะไรเข้าไปจำไม่มีอะไรเข้าไปรับรู้มันก็นิ่งสงบของมันเอง ถูกไหมล่ะอารมณ์ที่มันนิ่งสงบโดยปราศจากสิ่งที่จำมาก่อนสิ่งที่คิดอยากมาก่อนสิ่งที่รับรู้อะไรมาก่อนมันไม่มีมันก็เลยนิ่งสงบไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นจิตของผู้อยู่ในอารมณ์ของฌาน คราวนี้ถ้าฌานมันมีสภาพแน่นขึ้นหมายความว่ามั่นคงมากขึ้นมันไม่ถอดถอน มันก็ยิ่งสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้น จิตของเรามันก็เลยกลายเป็นเหมือนสภาพเหมือนสว่างไสว เหมือนกับดวงไฟอย่างนี้มันสว่าง แต่มันไม่ได้ขาวอย่างนี้นะมันใสสว่างของมันอย่างนั้นเป็นประกายระยิบระยับของมันไปแต่กำลังจิตมันมั่นคงมากๆนะ แต่มันอยู่ได้นานไหมล่ะ ไม่ได้นาน เดี๋ยวเธอก็ต้องถอดถอนอารมณ์นี้ไปเสีย แล้วก็กลับมามีสภาพเดิม อุปมาข้อนี้ฉันใดนะ ฌานสมาบัติมันจึงไม่ได้เป็นของที่เป็นของแน่นอนที่เราจะไปคิดว่าสิ่งนี้มันดีที่สุดมันยังดีที่สุดไม่ได้ต่อให้จิตของเธอจะว่างจากสิ่งต่างๆไอ้นั่นมันว่างเพราะเราไม่ได้เอาอะไรมันเข้ามา ฝึกเรานะฝึกการให้ฝึกให้ให้คนอื่นเขาเป็นสุข ความสุขนั้นก็จะกลับมาอยู่กับเราได้มันมีอยู่เพียงทางเดียวที่พระพุทธเจ้าสอนเราคือการให้ทานคือการมีจิตเมตตาสงสารระงับการประทุษร้ายคนอื่นทั้งกายวาจาใจ และเราก็พยายามคิดปรงใจไปในความเป็นจริงอย่าฝืนมันจิตของเธอก็จะมีแต่ความสุขเกิดขึ้นวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวัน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  คราวนี้จิตของเธอแม้จะมีความโลภก่อนหน้านั้นที่จะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมามากต่อมากก็ตาม แต่ความดีที่จิตของเธอ มันไม่หมกมุ่นมากเกินไปแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เธอก็เลยเห็นว่ามันไม่ได้เป็นความสุขที่แท้จริงการที่เราทำนี้เป็นสุขกว่า จิตที่มันเคยสะสมสิ่งต่างๆมามากมายมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะจริงๆมันก็ไม่มีอยู่แล้วไง มันไม่มีผลต่อเราถ้าเราไม่ไปเจอสิ่งที่เราชอบและเรายั้งมันด้วยเหตุผลอื่นไม่ได้ มันก็ยังแสดงความ ทุกข์หรือความทะเยอทะยานความอยากของมันวันยังค่ำ แต่ถ้าเมื่อเธอมีความสุขอื่นๆเข้ามาทดแทนแล้วเนี่ยความสุขเหล่านั้นมันเทียบไม่ได้ มันก็ไม่เข้าไปยุ่ง พอมันไม่เข้าไปยุ่งมันก็ไม่มีอะไรมากวนใจเธออีกก็แค่นี้จิตเธอ เธอต้องเอาอะไรไปละมันล่ะ ไม่ต้องละ ไม่ต้องไปประหัตประหารไม่ต้องไปถอดถอนมันออกทั้งหมด ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยเธอเพียงแต่เปลี่ยน ความสุขของเธอที่เธอเคยคิดว่าสิ่งนั้นจะทำให้เธอเป็นสุขเปลี่ยนความสุขตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำดูสิ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนเธอเธอก็ห่างห่างตัณหาเองห่างความอยากเองห่างความดิ้นรนของเธอไปเองไม่อยากจะไปไหนแล้วก็อยากจะทำแต่ความดีที่เนื่องกับพระพุทธศาสนาอยากจะสวดมนต์ไหว้พระอยากจะสงเคราะห์คนสงเคราะห์สัตว์แล้วก็ทำของเธอไปจิตเธอก็มีเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่เบิกบานมาก เบิกบานสมาธิของเธอก็ดีไหมล่ะดีปัญญาเธอก็ดี มรรคผลเธอก็เกิด มันยากตรงไหน ถ้าจิตของเธอมีสภาพเป็นสุขอย่างนี้ถ้าเธอมีอารมณ์สมาธิแล้วก็จับองค์แก้วอยู่เป็นนิจแล้วเธอก็ลองพิจารณาดูซิว่าเวลานี้ที่จิตเราเป็นแบบนี้จิตมันมีสภาพเป็นอย่างไร มันก็จะมีความผ่องใสที่ละเอียดปราณีตกว่าเดิมที่มันใสแล้วเนี่ยมันละเอียดนะ มันบางใสละเอียดกว่าเดิมดูแล้วมันมีความสุขขึ้นกว่าเดิมมันไม่ด้านมันเหมือนคล้ายๆว่าถ้าเป็นแก้วใสแบบพัดสอนในแก้วนี้มันก็หนาแต่มันใส แต่มองแล้วมันไม่ชื่นใจอ่ะ แต่เวลามันมันมีความสุขแล้วมันจะใสบางมันมันมีเหมือนมันมีชีวิตอ่ะ มันพลิ้วไหวเคลื่อนตัวของมันมีความระยิบระยับในตัวของมัน นี่คือจิตที่มี สภาพพรหมวิหารสี่ทรงตัว รวมความแล้วที่แนะนำเรื่องนี้ให้ฟังก็หนึ่งก็คือว่าให้เธอรู้ต้นเหตุของใจของเธอว่าไอ้ที่ที่มาที่ไปที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ย มันมีเหตุเพียงเท่านี้นะ มันไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอก แต่เราจะละมันเนี่ยมันไม่ใช่จะเอามันออกไปเธอต้องไม่สนใจสิ่งที่เคยเป็นอยู่ห่างมันไปเสีย แล้วก็เริ่มเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มันไม่ได้เป็นความสุขที่ใช่แต่เธอจะเอาอะไรไปเปรียบเทียบกับมันล่ะถ้าเธอไม่ทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัส มันก็ไม่มีอะไรเครื่องเปรียบเทียบ แค่เธอนิ่งนิ่งเฉยๆมันเปรียบเทียบความสุขไม่ได้นะ เพราะไอ้นิ่งเฉยๆเนี่ยประเดี๋ยวเธอก็กลับมาเหมือนเดิม มันไม่เห็นความสุขอะไรเปลี่ยนแปลงถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเธอทำใจมีจิตเมตตามีจิตกรุณาเผื่อแผ่สงเคราะห์คนสงเคราะห์สัตว์แล้วก็ไม่ประทุษร้ายใครต่อไปเลยเธอกลับได้ความสุขอย่างนี้ขึ้นมาแทน ไอ้เรื่องนั้นเธอก็เลยห่างเลย มันละไปเองนะทุกคน ไม่ต้องไปฝึกอะไรไม่ต้องไปทำลายสิ่งที่มันมีอยู่ไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งเหล่านั้นจะมากวนใจกวนใจเราแต่ภายหลังมันเป็นไปไม่ได้ จิตมีสภาพที่ชอบความสุขเกลียดความทุกข์เมื่อมันเจอความสุขที่ดีกว่ามันก็ทิ้งสิ่งที่เป็นทุกข์ออกไปโดยธรรมดา ถูกไหมล่ะอ่าพอเธอเห็นความสุขอย่างที่เธอมาอย่างนี้เธอรู้สึกมานี่แล้วเธอมีความสุขได้สวดมนต์ได้ไหว้พระได้ถวายสังฆทานได้ฟังเทศน์ได้รับความรู้ต่างๆนานาเธอรู้ที่นี่มีความสุขของเธอดี เธอก็กลับไปแล้วเธอก็อยากมาอีก กลับไปแล้วเธอก็อยากมาอีก แต่ถ้าทีนี้เธอมานั่งนิ่งเฉยไม่อะไร รู้ได้เวลากินว่าเฮ้ย ให้เราไปกินว่า กินเสร็จก็หามุมหลับนอน ใช่ อะไร มันไม่มีอะไรที่เป็นสุขมากไปกว่าเธอ หยุดเรื่องราวที่เธออยู่ข้างนอก เหตุผลของท่านที่ใช้ การพิจารณาว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราคือพระอรหันต์เท่านั้นนะลูก พระอรหันต์ท่านเป็นผู้ที่ใช้เรื่องความคิดแบบนี้เป็นเป็นอารมณ์ปกติ โมทนาลูกนะ แต่ถ้าเรายังความดีหรือกำลังใจของเรายังไม่ถึงพระอรหันต์ เราได้แต่รู้ว่าการคิดอย่างนี้มันเป็นทางตรง จะช่วยให้เรายับยั้งสิ่งที่เป็นความเศร้าหมองในใจของเราไม่ว่าเรื่องอะไรขาดออกไปได้อันนี้เราทราบด้วยเหตุด้วยผล แต่เวลาเราใช้จริงๆมันไม่มีกำลังที่จะเข้าใจสิ่งนี้เอามาใช้ได้เพราะจิตมันยังไม่ได้เข้ามันยังไม่ถึงว่ามันไม่ถึงก็ใช้เท่าที่มันถึง เอามาถึงความตายว่าเป็นธรรมดามันก็ใช้ความตายเข้ามาคิดมันถึงแค่พรหมวิหารสี่มีความเมตตากรุณาทรงตัวมันก็อาศัยพรหมวิหารสี่เข้ามาคิด มันถึงเรื่องของศีลมันก็เอาศีลเข้ามาคิด ไม่ได้เท่านี้ลูก จะดึงเรื่องความรู้ที่อย่างพระอรหันต์มาใช้กับเรามันไม่ได้ไม่สำเร็จ มันจึงไม่เกิดขึ้นโดยพันทันที แต่มันจะเกิดขึ้นในตอนที่เราไม่ได้กระทบอะไร เรายังมีเวลาที่จะนึกจะคิดแล้วก็ใคร่ครวญถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเราพิจารณาโดยเป็นอารมณ์เดียวได้มันก็จะดี มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราคิดไม่ได้นะแต่ถ้าเธอเจาะจงคิดเรื่องนี้เรื่องเดียวอะไรแล้วก็ลงนี่อะไรก็ลงนี่ แล้วเราก็พยายามที่จะไม่ให้ใจเราหาเหตุผลอย่างอื่น ทีนี้เธอต้องฝึกไม่ใช่น้อยถูกไหมล่ะ ฝึกว่าเราจะไม่เอาเหตุผลอื่นนอกจากเหตุผลนี้อย่างเดียว ว่าร่างกาย มันคือต้นเหตุทั้งหมดที่เรามีความทุกข์มีความคิดที่เป็นทุกข์ มีความกระสับกระส่ายในใจที่เป็นเรื่องที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหมดมันมาจากการที่เรามีร่างกาย แต่ร่างกายเนี่ยมันมีอยู่หรือมันไม่มีอยู่มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเรา อย่างนี้มันเป็นของเรา นั้นเมื่อมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราก็เลยไม่อยากที่จะไปสนใจกับสิ่งที่เรากำลังมีทุกข์เพราะมัน เราก็วาง ก็ดับได้ แต่ความหนักแน่นที่อารมณ์ใจเธอจะคิดอย่างนี้เป็นอารมณ์เดียวเนี่ยมันไม่ง่ายใช่ไหมล่ะ เออวัฒนานะแม้เราจะพยายามนึกพยายามท่องแต่ก็ไม่เกิดขึ้นมาง่ายๆหรอก นั้นต้องไปตามขั้นตอนของสิ่งที่ใจมันรับไหว นั้นมรณานุสติ มันก็คือการพิจารณาร่างกายไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรานั่นแหละ มันอันเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันเห็นง่าย ใช้ ความเข้าใจไม่ต้องละเอียดมากนักก็ยอมรับได้ แล้วก็เอาการพิจารณาสักกายทิฏฐิว่ามันไม่ใช่เราตรงที่เอาตายเป็นตัวคิดก็พอ ทีนี้ทิ้งทุกอย่างแล้วก็ปล่อยตัวบ้างปกติบ้างนะตามสบายใจเราเลยละอยากทำอะไรทำอยากไปไหนไป ถึงไหนถึงกันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ ไอ้เวลาที่เราปล่อยใจอย่างนี้แล้วเราอยู่กับการตัดร่างกายทุกวันทุกวันวันเนี่ยตลอดทั้งวัน มันเป็นตลอดทั้งวันนะ ไม่เป็นเฉพาะเวลาเลยแหละ ทำอะไรก็ได้ ฉันจะอยู่ในอารมณ์นี้อารมณ์เดียวคิดอยู่อย่างเดียวแล้วก็ทิ้งมันทุกอย่าง อยู่แค่นี้แล้วก็ทิ้งมันทุกอย่างแล้วก็อยู่แค่ความตายอะไรเงี้ยทำไป มันดีตรงกำลังใจของเรามันไม่กลัวอะไรมากขึ้น มันไม่กลัวตายมันไม่กลัวทรมานมันไม่กลัวทุกข์ไม่กลัวคนด่า รวมความแล้วมันไม่กลัวโลกธรรมทั้งแปดประการเลย ไอ้ตอนนี้กำลังใจมันเต็ม เออ จาคะเราก็ทำอย่างเต็มอัตราของเราอย่างนี้คือไม่มีทางที่ให้โลกธรรมข้อใดข้อหนึ่งมาอยู่เหนือใจเราได้เพราะว่าความตายมันเฉือนออกไปเลย ตัดโลกธรรมออกจากตัวเราไปเลย ไม่มีทางกลับมาหาเราได้ง่ายๆใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย นั่นในคำว่าเราก็ทรงตัวเพราะเราถือการบวชถือการอยู่คนเดียวถือการปฏิบัติที่เอาตัวให้พ้นจาก ทุกข์ในใจของเราแต่เพียงผู้เดียว เราไม่ผูกพันกับใคร มีแม่เราก็ไม่ได้ผูกพันกับแม่มีพี่น้องเราก็ไม่ผูกพันกับพี่น้องใครต่อใครฉันก็ไม่ผูกพันกับใคร เพราะฉันก็ตายคนเดียวแม่จะยังไงแม่ก็ตายของแม่เราก็ตายของเราถึงเขาจะ เป็นผู้มีพระคุณมากกับเราเราก็รักเขามากทั้งชีวิตจิตใจไม่เคยรักใครเท่ากับพ่อแม่เราหรอกนะ แต่ความจริงก็คือความจริง เขาก็ต้องตายเราก็ต้องตาย ตอนนี้มันเป็นทางที่เราจะต้อง ทิ้งทั้งหมดชีวิตลงไปไม่ต้องมานั่งห่วงใครเพราะถ้าเราทำไม่สำเร็จเราตายยังตกนรกแม่เราจะเป็นยังไง ก็ยังมีความคิดเหลือไว้นิดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ธรรมะก็ดีปัญญาเนี่ยมันคิดตรงในการตัดร่างกายอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะขาดตลอดนะ ขันธ์ห้าไม่ได้ตัดไม่ขาดนะขาดตลอดเวลา เราไม่เกาะมันแล้ว นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เกาะมันได้ เพราะมันจะต้องหมดจากเราไปเดี๋ยวนี้ สลายตัวจากเราไปเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นในระหว่างที่มีร่างกายที่มันให้ผลทางด้านอารมณ์เราแปรปรวนให้ผลทางความคิดของเราไม่แน่นอน ให้ความจำของเราย่ำแย่ให้ความรับรู้ของเราทำให้เราเดือดร้อนมามากมาย ขันธ์ห้าทั้งหมดที่มาประชุมรวมกันอาศัยไอ้ไอ้เนี่ยเป็นตัวบังคับให้เราไม่สามารถที่จะอยู่เหนือมันได้ แล้วเราก็ต้องเป็นไปตามมัน เป็นไปตามที่มันให้เป็น แต่มันร่างกายมันรวนมากมันก็เป็นมากหน่อย ใช่ไหมล่ะแต่มันรวนน้อยหน่อยมันก็ฟุ้งซ่านน้อยหน่อยอารมณ์เสียน้อยหน่อยความจำก็ไม่เลอะเลือนเท่าไหร่ แต่ถ้าร่างกายมันรวนเอาหนักๆเข้าความฟุ้งซ่านเราก็มากอารมณ์เราก็เสียเร็วความจำเราก็ย่ำแย่ มันยุ่งไปหมดอะถ้าละถ้ามันรวนหนักๆเข้า นี่ถ้ามันไม่มีมันตายซะจบ ยกไปไปเลย ไอ้ห้าตัวนี่นะยกทิ้งไปกับมันด้วยเลยเราไม่เอามันแล้ว เนี่ยพอเราคิดว่ามันจะตายเดี๋ยวนี้มันจะเกิดอะไรห้าอย่างเราก็เลยไม่จับมันเลยสักอย่าง คิดก็ช่างมันไปเลยเราไม่คิดชั่วก็จบพอ ฟุ้งก็ช่างหัวมันไปเลยเราไม่ฟุ้งชั่วก็พอ อ่าแล้วก็เอาเฉพาะไง เราไม่ฟุ้งไปไกลเราไม่เอาเหตุผลอะไรมากมายเอาแค่ทำมันฟุ้งไปทาง ทางชั่วเมื่อไหร่แล้วก็ยั้งมันไปถ้าไม่ฟุ้งชั่วก็ปล่อยมันไป เกิดเกิดดับดับเรื่องของแก เรื่องของข้าเดี๋ยวกูตายแล้วเลิกกันไป เออ เอาถือว่าง่ายไหม ง่าย ปฏิบัติมันไม่ได้ยากถ้าเรารู้จักที่จะคิดมันสักนิดเดียวนั่นนะว่าไอ้ที่เราคิดถึงความตายเนี่ยเรามองมุมไหนของของสิ่งที่มันเป็นความจริง ถ้าในความจริงในความตายมันให้ผลกับการที่เราไม่ไม่ต้องไปแบกภาระในการละอะไรทั้งหมด ไม่ต้องคิดอะไรด้วยไม่ต้องละด้วยไม่ต้องไปแก้ใจเราด้วยไม่ต้องคอยแก้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มามาแทรกแทรกแซงใจเราให้วุ่นวายด้วยนะ ยกมันไปหมดเลย สิ่งที่เป็นข้อปฏิบัติทั้งหมดก็ไม่ต้องใช้ เพราะมันจะใช้มันทำไมมันตาย ถูกไหมไอ้ที่มันอยู่เราอย่างนี้เราต้องใช้ประคับประคองต้องมีสมาธิช่วย เราต้องอาศัยสมาธิกองนั้นมาเพื่อละนิวรณ์ข้อนี้ เราก็ต้องฝึกอย่างนี้ตลอด พอเรามีมรณานึกถึงความตายข้อไหนก็ไม่ใช้เลยถ้าข้อเดียว ขึ้นคิดจะจะหักห้ามสิ่งที่ในใจของเราที่เป็นความชั่ว พยายามคุ้นคิดหาวิธีที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาทั้งหมดเนี่ย เอามาใช้เพื่อกำจัดสิ่งที่เป็นความไม่ชอบใจในใจของเราทุกเรื่องเวลา มันเป็นผลจากการที่เรามีตัณหา เพราะตัณหามันทำให้เราดิ้นรนทะเยอทะยานที่จะหาเอาอะไรเอาไอ้นั่นเอาไอ้นี่แล้วก็คอยหาเหตุคอยหาผลคอยหาสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราคอยหาต้นเหตุของมันคอยหาวิธีมาดับของมัน ทุกอย่างเกิดเพราะตัณหานะ เราจะบอกห้าปีหลังเนี่ยเราทิ้งตัณหาไปอย่างสิ้นไม่มีเหลือซากเลย อยากดีไม่มีนะ อยากให้ใจเราเป็นยังไงก็ไม่มีด้วยนะ เพราะเราไม่สนใจแล้วว่าใจเราจะเป็นยังไง เรารู้อย่างเดียวว่าถ้าจิตออกจากกาย ใจเราไม่มีเรื่องอะไรต้องมานั่งแบกกับมันแล้วตอนนั้นค่อยว่ากันทีหลัง แต่ไม่ไปต่ำแน่ เพราะเราไม่ทำความชั่วกันแล้วกัน เราถือคติเท่านี้ชั่วไม่แตะต้องนะเราไม่โลภเราไม่อยากได้เราไม่ได้เก็บความโกรธใครใครจะด่าว่าเราไม่เราไม่ได้ขังความโกรธกับใครนะอยากด่าด่าไป ไม่สนใจ หลงเราก็ไม่หลงอะไรจะหลงอะไรเราจะตายเดี๋ยวนี้เราก็หมดเรื่องหลง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายว่าเราได้ผลแล้วนะยังนะ เพียงแต่การที่มันไม่เกิดความโลภความโกรธความหลงเพราะว่าเราได้ปฏิบัติตามมรรค นี่คือทางของมรรคแต่มันยังไม่ถึงผล ที่พระเจ้าทรงตรัสมรรคาปฏิปทาปฏิบัติ ต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ถูกไหมล่ะอ่าใจเราก็ต้องทิ้งแล้วล่ะจาคะไม่มีกวนใจเราเราให้หมดเนื้อหมดเนื้อหมดตัวเราไม่ได้อยากได้อะไรศีลของเราก็ทรงไว้ไม่ทำลายพระธรรมวินัยของเรา ปัญญาเราก็ใคร่ครวญแต่สิ่งที่เป็นความจริงของเราไม่ขาดเราจึงไม่หลงไหลใฝ่ฝันไปด้วยเพราะเรามีความตายเป็นตัวสกัดกั้นทุกอย่างที่ทำให้เราไม่อาจจะหลงได้เลย มันข้อดีก็ทำให้เราอยู่ในอารมณ์ที่มันไม่ไม่หนักคือตัณหามันไม่สร้าง ความอยากดีอยากได้อยากให้ได้ความเข้าใจอยากให้จิตของเราสว่างไสวอยากให้จิตของเราทรงฌานสมาบัติอยากให้จิตของเรามีทิพย์จุกญาณแจ่มใส สารพัดที่มันมีความอยากก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันทิ้งลงไปหมดเนี่ย ฝากกระซากศพมันไปด้วย ไม่เอามา แล้วไม่ต้องการเลย ไม่กังวลข้างหน้า สนใจแต่ปัจจุบัน แล้วก็ไม่ห่วงอะไรที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยเพราะว่าเดี๋ยวฉันตาย ฉันไม่ห่วงอะไรไม่ห่วงตัวเองเราจะอยู่ตรงไหนตัวของเราจะมีจิตใจ เอ่อเป็นยังไง จะห่วงมันทำไมเพราะว่าใจเราไม่มีเรื่องเสีย ใช่ไหมล่ะอ้าวโลภโกรธหลงไม่กินใจเราเนี่ยเราจะเอาเรื่องอะไรมาเสีย มันไม่เสียพอมันไม่เสียปุ๊บเราก็ไม่ห่วงเรื่องใจเราจะเสีย ตายไปก็เลยทิ้งความคิดที่อยากที่จะไปพบอะไรเจออะไรเจออะไรไม่สำคัญขอให้กูออกจากร่างกายก็เป็นพอกูไปเองได้ ฉันอยู่ในใจยังคิดอย่างเงี้ยฉันไปเองได้ไม่ต้องพาฉันไปไหน ขอให้ฉันออกจากแกก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะเล่ร่อน จรฉันไปเล่อย่างสนุกสนานฉันไปได้ ถึงไหนถึงกันฉันไม่กลัวเพราะฉันไม่อยากกลับมาเป็นมนุษย์แล้วที่ไหนก็ได้ จะไปฝากใจไว้ตามโขดหินก็เอา ไม่ไม่กังวลกับที่อยู่ไม่กังวลกับอะไรทั้งหมดขออย่างเดียวแกกับฉันขาดสะบั้น ไม่ย้อนกลับมาเจอกันอีกต่อไปแน่นอน มันคิดขาดไหม ขาดตัณหาด้วย เมื่อตัณหามันก็ไม่สร้างอุปทานมันก็ไม่จับอกุศลกรรมก็ไม่ให้มันเกิด ความที่จะเกิดไปอย่างใดอย่างหนึ่งในโลภโกรธหลงมันก็ไม่พุ่งขึ้นมาให้เล่าร้อนในใจเรา มันแทบจะไม่มีอะไรแล้วนะ มันรอเวลาอย่างเดียวว่า เวลาที่บุญมันให้ผล มันไม่ได้รออะไร เราว่าเมื่อไหร่บุญมันจะพร้อมบุญเก่าพร้อมบุญใหม่พร้อมมันพร้อมด้วยกัน มันถึงจะใช่เวลาที่จะเกิดมรรคเกิดผล